ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับทีมงานครับทีเด็ด79นะครับ
นี่วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาทำนะครับ ไก่
ไก่พะโล้
ไก่ต้มพะโล้ครับ
เอ้ยขั้นตอนแรกเราทำอะไรก่อนครับ
เราก็ไปซื้อไก่ครับตอนนี้ล้างครับล้างเรียบร้อยแล้วจะเป็นส่วนสะโพกครับสะโพกไก่
ทุย เอาล้างแล้วอันนี้เป็น น่องติดสะโพกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่เราก็จะมาแยกหั่นแยกก่อนสะโพกกับน่องออกก่อน
หั่นแยก ทำไมเราถึงซื้อไม่ซื้อแยกมาเลยครับ
มันไม่มีครับ
<laughs> ทุย จริงๆแล้วถ้าเกิดเราซื้อแยกมาเนี่ยราคามันจะสูงกว่าครับถ้าซื้อติดนี้เราจะได้ราคาที่ซอฟต์ลงมาอีก
ใช่ใช่ โอเคพอละ
อันนี้เราก็ทำการหั่นไก่นะครับ อันนี้เรากำลังจะทำอะไรครับ
อ๋อทำเครื่องครับเครื่องใส่เครื่องพะโล้ครับ
อ๋อ เครื่องพะโล้หลังจากที่เราสับไก่เสร็จแล้วเราจะมาทำเครื่องที่ใส่ในน้ำกันนะครับ
ใช่ อันนี้ก็ใส่พริกไทยเม็ดลงไปครับตำก่อน
พริกไทยเม็ดพริกไทยแห้งเหรอครับ
ใช่
เขาเรียกอะไรพริกไทยขาวเหรอ
ใช่ครับ ใช่
ทำไมตำเบาจังเลยครับมีแรงแค่นี้เหรอ
มันกระเด็น
เอาพี่เติ้ลมาพอดี
โอ้พี่เติ้ล
เอ็มดูสิ โอ้โห งานประดิบเลยมัน
มาทำอะไร
อ้าว
มาต่อ มาแท็กทีมครับ
เอาให้ทีมมีตัวช่วย
อันนี้ต้องตำใช่ไหม
ถึงไหนละ
ใช่
เออล้างก่อนแล้วก็ตำ
ล้างมาแล้ว
พริกไทยตำเสร็จแล้วก็
ค่านี้พอ
ใช้รากผักชี
นั่นแหละตำเลย
เยอะไหม
นี่แหละใส่ไปเลยตำเลย
นั่นแหละ
เอาอีกไหม
พอแล้ว
ตะกล้องอยากตำนี่
เอาเลยทำเลยครับ
แล้วก็นี้ใส่เข้าไป
ตำด้วยเหรอครับอันนี้
ตำดิตำรวม
ก็เป็นเครื่องพะโล้นะครับ
ใช่ ใช่แล้ว
ใช่แล้วเป็นเครื่องพะโล้
พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระอะไรครับ
ฮัลโหล
เขาพองไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้ซาด
หม้อใส่หม้อไหนเอ็ม
ฮัลโหล
นี่
นี่ครับ
นะ
น้ำน้อยไปไหม5 โลอ่ะ
ไหน ไหน
ไก่ 5 โลครับ
โอ้ย นั่นแหละจัดไป เฮ้ยอย่าเพิ่งใส่น้ำนะมันต้องคั่วน้ำตาลก่อน
ไม่ เอาละใส่ไปแล้ว
ไหน ใช่ไหม
คั่วกระทะเลยครับ
คั่วในกระทะเลย
โอ้มันต้องคั่วเดี๋ยวคั่วนี้ก่อนไงคั่วน้ำตาลก่อน ใช่แล้วก็ใส่เจนี่แล้วอ่ะ
ต้องใส่น้ำมันไหม
ในนี้ก็จะมีพริกไทยครับรากผักชีแล้วก็เป็นเครื่องพะโล้ครับเราจะตำทุกอย่างให้เท่ากันนะครับ
ใส่
ครับตอนนี้ก็จะมาเอานะครับ เครื่องไปผัด
ครับหลังจากที่เราตำละเอียดเรียบร้อยทุกอย่างเข้ากันนะครับ มาผัดในกระทะผัดเพื่ออะไรครับ
ใส่ลงไป ความหอมครับจะได้หอม
หอมมันจะได้หอมกว่าเดิมใช่ไหมครับ มันจะหอมขนาดไหนครับ
หอมเท่าแก้มของผมเองเลย
นี่
น่าฮี แต่เรากินไหมเนี่ยเราแดง
<laughs>
เหล้าแดง อันนั้นเอาไว้รอบนอก
อยากให้กล้องได้กลิ่นครับ
ทำไมเหรอ
หมาตด
มีมุกเนี่ย
เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปผัดด้วยนะครับ หลายๆคนว่าถามว่าใส่น้ำตาลทำไม ให้มันหวานครับ
ได้แล้ว เปรี้ยวคงเป็นไปไม่ได้
คนมีความรักก็ใส่เยอะ
ใส่เกลือครับ
น้ำตาลเสร็จแล้วใส่เกลือลงไปตัดรสนิดหน่อยครับ
หน่อยนะครับน้ำตาล
จบ คั่วดีกว่าให้มันละลายเลยเอ็มนี่มันเป็นสีออกแบบ
เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเริ่มละลาย
ให้มันออกเหลืองอ่ะให้มันเหลืองโดยที่เราไม่ต้องใส่ซอสไงมันจะหอม ก็ได้
ตอนนี้จะเป็นสายดำครับ
ตอนนี้ก็จะเป็น
ตอนนี้นะครับน้ำตาลที่เราคั่วไปก็เริ่มละลายเลยครับเราจะทำให้มันเป็นน้ำไปเลยนะครับ แต่ข้อควรระวังคือเราต้องคนเรื่อยๆนะครับใช้ไฟแรงนิดนึง เพื่อไม่ให้มันไหม้ครับ กลัวไหม้แล้วใช้ไฟแรงทำไม
ก็ไม่ไง
ไม่ไหม้ไงครับ <laughs> น้ำตาลของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับ เครื่องพะโล้ดิเครื่องต้ม
หอมไหม หอมไหม
ของกินเบาหวานครับ
หอมไหม
เพิ่มน้ำไปอีกนิดหน่อยนะครับ
ไม่นิดหน่อยอ่ะ
โอ้น้ำเยอะเลยใส่น้ำเยอะเลย
จบเลย
โอ้มันแข็งตัว
แข็งดิให้มันละลายเองไง
ใส่น้ำให้มันละลายครับ
เอาไปเทนู่นเลยเอ็มยกเทหม้อใหญ่
ครับตอนนี้ก็ที่น้ำตาลที่เรามา
เครื่องพะโล้ที่เราจะผัดเรียบร้อยที่ตำเสร็จแล้วไปผัดเนี่ยเราจะมาใส่ในน้ำเลยครับ
ที่เราผัด
ครับไอสัตว์แล้วให้กูพูดอย่างเหี้ยอะไร
<laughs> มึงพูดไม่คล่องอ่ะเฮ้ยใส่ทั้งอันเลย
เออเนี่ย เรียบร้อย
ใส่กระทะลงไป
เตาที่เรา สาเหตุที่เราใช้เตาถ่านเพราะว่าเปลืองแก๊สครับ
เย็ดเป็ด
<laughs> ไก่ใส่เลยไหมครับ
ให้เดือดก่อน
ฮะอย่าเพิ่งให้เดือดดิ
อ๋อ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปครับใช้ระบบเดิมครับระบบกะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันก็ไว
2,000 years later.
ครับหลังจากที่น้ำเดือดนะครับเราก็จะใส่นะครับ ไก่ลงไป
อู้ร้อนร้อนร้อนฝาร้อน
เดี๋ยวครับ
ทำไมเราไม่เททีเดียวหมดเลยครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs>
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมกูไม่เททีเดียว
นี่ตรงนี้
ต้องบอกว่ามันจะกระเด็น กลิ่นเป็นไงครับกลิ่นเป็นไงครับ
หอมครับ
หอมขนาดไหนครับ
เท่าแก้มผมครับ
น่าฮี
เราเอาทีละชิ้นเพื่อไม่ให้น้ำไม่อยากเทเข้าไปเพราะน้ำมันที่เราล้างมามันยังมีอยู่
พอไหมครับพอไหมครับ
พอกินเหรอ
หม้อใส่พอไหมครับ
ตลกนะเนี่ย
5 โล มึงเอ้ย เรื่องหอกกับบ้านทุกคนอ่ะ
อืม
โอ้ยเติ้ลเดี๋ยวก็พวกมันมาทีหลังแล้วมันเยอะ
ไกลปะ
เดี๋ยวพวกไอ้หนมพวกไอ้ ปุ๊กมาก็หมดหรอก
เจาะ
พอหรือเปล่า
บอกว่า
โอ้กูจุ่มหน่อยวะเนี่ย
สัมผัสน้ำเหรอครับวัดอุณหภูมิ
อ๋อหยอกหยอกหยอกมันเป็นมุกมันเป็นมุก
มุก มันจะเดือดยังไงครับ
ตอนเนี้ยกูเดือดแล้วเนี่ย
บล็อกบักบุกบักบุกบัก
ไม่เป็นไรให้มันร้อน
เอาแล้ว
เราจะ ต้มเป็นเวลากี่ชั่วโมงกี่นาทีครับเนี่ย
ประมาณน่าประมาณ2 ชั่วโมงเปื่อยๆเลย
ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับเรามารอดูกันหลังที่เราต้มไปแล้ว2 ชั่วโมงนะครับ ระหว่างที่เรารอไก่สุกฮะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มครับ เนี่ยไม่เล่นมุกน้ำจิ้มด้วยเป็นไงล่ะ อันนี้ตำอะไรอยู่ครับ
ตำน้ำจิ้มครับ
ในรู้แล้วน้ำจิ้มในโคกมีอะไรบ้าง
มีพริกครับพริกแห้ง
พริกตอนนี้มีพริกแห้งอย่างเดียวเหรอ
ครับใส่รากผักชีแล้วครับ
พริกแห้งรากผักชีครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีพริกสด
พริกสด
แล้วก็กระเทียมครับ
กระเทียมนี่ ไปไหนครับ
เจ้าของ
บอกปริมาณได้ไหมครับเชฟ
ใช้ระบบกะครับ <laughs> ใส่ไปนี่เป็นพริกสดกับกระเทียมนะครับ หลังจากที่เราตำจนละเอียดฮะทีนี้เราก็จะมาทำการปรุงรสชาติครับ อันนี้ใส่อะไรครับ
ผงชูรสครับ
ผงชูรส พอเหรอครับ <laughs> ใส่ยันฝาเลย อันนี้อะไรครับ
น้ำตาลครับ
น้ำตาลตาลลอลิง โอ้เป็นไงครับใช้ระบบเดิมครับระบบกะ <laughs> นี่ โอ้มีเทคืนด้วย
ทอน
ทอน
อะไรอีกวะมะนาว
มะนาว อยากเปรี้ยวเยอะก็ใส่เยอะครับอยากเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่คนชอบครับ เค็มไหมครับ
เค็มครับ
<laughs> เค็มเกลือ
ที่มือ
ถึงจะเค็มแต่ก็เต็มจ้า
<laughs> น้ำปลานะครับนี้ใส่เยอะไหม
พอประมาณครับ
ระดับหนึ่งครึ่งขวดครับ <laughs> เรียบร้อย
ลองชิมครับ
ที่เหลือชิมครับ
ชิมครับ
ชิมเองเลยครับตำเองชิมเองเลยครับ เป็นไงครับ
มะนาว
ใส่มะนาวเพิ่มไม่พอไม่พอ โอ้โหใส่เยอะเลยนะครับรอบนี้เนี่ย
เอาโอ้
โอ้
อร่อยครับ
เราใส่ยันเปลือกไม่เป็นไรครับ สดชื่น <laughs> ชิมครับชิมครับ เป็นไงครับ
เค็มครับ
ใช้ได้แล้วใช่ไหมครับ
ยังครับ
เอายังอีกแล้วขาดอะไรครับ
ขาดความอร่อยครับ
เย็ดเป็ด
เรียบร้อยแล้วน้ำจิ้มของเราครับ ที่เหลือเราก็ใส่ถ้วยโอ้มืด
ครับตอนนี้ครับไก่พะโล้ของเราก็
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
โอ้โหตอนนี้มาดูครับมาดูใกล้ๆครับเนื้อไก่ว่า จะเปื่อยหรือเปล่าขนาดไหนโอ้โห
ต้มจนฟ้า
โอ้ครับยอดครับ
อยากให้กล้องได้กลิ่นครับ
โอ้โหลองชิมนะครับ
ชิมครับเป็นไงครับ
ลองชิมก่อนนะ
วืบ อร่อยแล้วครับ
ร้อน
ไอ้สัตว์ เราได้เบา
ฝากช่องหน่อยครับฝากช่องหน่อยฝากช่องก่อน
ครับฝากช่องนะครับชื่อช่องมึงชื่ออะไรวะ
นั่นแหละเดี๋ยวเห็นช่องนี้ก็รู้เองแหละ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ฝากกดตามฝากกดไลค์กับ subscribe ด้วยนะครับ
ไปแล้วครับ
บ๊ายบายจุ๊บๆดิ
จุ๊บๆยับ
กับพุทธลูกงาม ไปสู่วิมานชิมพีไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลย มีดาบสองเล่มไม่เธอเลือกใจนางโมลาเลือกฆ่าผัวได้ยินเรื่องราวแล้วเศร้าใจ
อยากเป็นแบบนั้นไหมล่ะ
ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนางโมลา ขอสักเพลงขอสักเพลง อิมโวไว้สักเพลงเผื่อให้กูดัง กูขอดังสักเพลงได้ไหม แฮ่